ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ 24 สิงหาคม 2565 ปรับขึ้น 1 จังหวัดนะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลย ข้าวหอมมะลิปี 64-65 จังหวัดสุรินทร์ 14,200 ถึง 15,000 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมา 14,500 ถึง 15,000 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานี 13,600 ถึง 14,300 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษ 14,000 ถึง 15,500 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปังปี 65 จังหวัดนครสวรรค์ 9,300 ถึง 9,500 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตร 9,200 ถึง 9,500 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลก 9,000 ถึง 9,100 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรี 9,300 ถึง 9,400 บาทต่อตัน จังหวัดอยุธยาราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 9,300 ถึง 9,400 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี 65 จังหวัดสุพรรณบุรี 16,000 ถึง 17,000 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาท 1,800 ถึง 11,000 บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรี 9,500 ถึง 9,700 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเน้นเมล็ดยาวปี 64-65 จังหวัดขอนแก่น 9,700 ถึง 9,900 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานี 9,300 ถึง 9,800 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนคร 9,000 ถึง 9,700 บาทต่อตัน หมายเหตุราคาข้าวเปลือกณความชื้น 15% ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน โชคดีร่ำรวยทุกท่าน ลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย